สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ครับ อัตรากำลังในเฉพาะทางทางด้านนี้เอาแพทย์ขึ้นมาเป็นตัวนำเนี่ยนะครับ เพราะว่าข้อมูล ช่วงระยะสั้นๆ จริงๆแล้วเรามีหลายชุดข้อมูลแต่เอาแพทย์ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ แพทย์ทั้งหมดของทั้งประเทศมีประมาณสัก 50,000 ถึง 60,000 คนนะครับ แต่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุข 24,649 คน 48% นะครับ แต่ภาระงานของเราจะอยู่ที่ประมาณสัก 45 ล้านคนที่อยู่ในระบบของ หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นว่า 45% ก็สักประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากร 75-80% ประชากรนะครับ แต่ว่ามีแพทย์อยู่ในระบบแค่ 48% เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เห็น ภาระงานนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็ 1 ต่อ 2,000 คน ซึ่งตามมาตรฐานของโลกเนี่ยเขาควรบอกว่าจะสักประมาณ 3 ต่อ 1,000 คนนะครับ เราก็ยังขาดอยู่เยอะทีเดียว เดี๋ยวผมจะได้แจ้งอีกทีนะครับว่าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเป็นอย่างไร โดยเฉพาะมาดูในการกระจายของเราขอใช้คำว่าเป็นเขตสุขภาพนะครับ เพราะว่า 12 เขตสุขภาพตามที่เราเคยทำกับโควิด ก็จะชี้แจงไปอยู่เรื่อยๆ ก็จะได้เห็นภาพนะครับ แน่นอนครับ เขต 13 คือกทมโด่งสุดเลยนะครับ แต่อื่นๆ โดยเฉพาะของเราเนี่ยนะครับ จะมีสัดส่วนประชากรเขตหนึ่งประมาณสัก 3 ถึง 5 ล้านคนนะครับ นั้นแพทย์จำนวนที่เป็นหลักร้อยหลักพันที่ว่าเนี่ยก็เปรียบเทียบไปในแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันนะครับ เราก็จะเห็นเขต 7 8 9 10 ซึ่งอยู่ทางภาคอีสานก็จะเป็นภาระงานที่อยู่ในสีฟ้าก็คือภาระงานทางด้านภาคของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ส่วนรัฐอื่นๆที่เป็นสีส้มสีแดงนะครับ เป็นเอกชนก็ขอบคุณที่มาช่วยแบ่งเบาภาระงานของพวกเรา แต่เขาก็อยู่ในสิทธิ์ทางด้านอื่นๆไปนะครับ หมายถึงประกันสุขภาพส่วนตัวหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆไปนะครับ ศูนย์นะครับ การผลิตภาพรวมที่ทาง หน่วยงานก็คือ อว หรือทาง กระทรวงอุดมศึกษานะฮะซึ่งดูแลกำกับในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย ได้ไป เป็นผู้ที่รับผิดชอบงานนี้นะครับ ก็ได้ไปบอกกับทางรัฐบาลตั้งแต่ปี 61 แล้วว่าจะมีการวางแผนผลิตแพทย์เพิ่มมานะครับ ให้ได้ประมาณสักปีละ 3,000 กว่าๆนะครับ จะเห็นตัวเลขนะครับว่า ถ้าเราวางแผนไปถึงปี 70 เนี่ยเราจะได้ประมาณสัก 33,000 คน 3,000 กว่าคนนะครับ แต่มหาวิทยาลัยก็จะทำหน้าที่ฝ่ายเดียวก็จะผลิตไม่ทัน ก็ได้ให้ส่วนหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขต้องมาช่วยผลิตแพทย์เพิ่มด้วยนี่ฮะที่เป็นที่มาของอาจารย์พิเพชรมาเป็นผอ.ตรงนี้ขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับ เราต้องทำหน้าที่ทั้งผลิตแพทย์ด้วยนะครับ ก็ปีหนึ่งประมาณสัก1 ใน 3 เป็นสไลด์ถัดไปครับ ทั้งหมด 30,000 กว่าเราผลิตประมาณหมื่นงานของพวกเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่การใช้แรงงานแพทย์อย่างเดียวก็มาร่วมผลิตด้วยนะครับ 1 ใน 3 ครับ คราวนี้พอมาดูว่าพอผลิตเสร็จนะครับ การจัดสรรแพทย์ผู้ทำสัญญาในการเป็นแพทย์ของเราเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็จะมีคณะกรรมการในภาษาพูดง่ายๆเรา consortium เนี่ยครับ ก็คือเป็นคณะกรรมการที่มีมติครม.มาตั้งแต่ปี 16 นะครับ แล้วก็ให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ แล้วก็ร่วมกันกับทางหน่วยงานต่างๆ ที่ต้องจัดสรรแพทย์ไป เราไม่ได้เป็นปลายทางที่เดียวนะครับ กลาโหมก็ต้องการ กรุงเทพก็ต้องการนะครับ ทางมหาลัยตอนนี้ไม่ใช่แค่ในจอ 20 แห่ง ตอนนี้ประมาณสัก 23 แห่งใช่ไหมฮะตอนนี้ ซึ่งภาคส่วนต่างๆ ก็ต้องมาแชร์ริ่งกับทรัพยากรที่มีจำกัดของเรานี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมาตกลงกัน ก็มีการประชุมอย่างนี้ทุกปีนะครับ คณะกรรมการ consortium นี้ซึ่งก็จะเห็นว่าคณะแพทย์ 20 กว่าแห่งก็จะมาเป็นกรรมการกับเรา ซึ่งก็จะมีสูตรนะฮะ ถัดไปเนี่ยสูตรที่ตกลงกันมาหลายสิบปีเนี่ยนะครับ ก็ใช้กันมาปรับกันมาเรื่อยๆด้วยนะครับ ผมเอาตัวอย่างง่ายๆของปี 66 ก็ไม่ง่ายๆหรอกครับ ปีล่าสุดของปีที่จบปี 65 เนี่ยนะครับ แล้วมาจัดสรรกันปี 66 เนี่ยนะครับ คอควายคือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เราต้อง N ใหญ่ก็คือ 2,759 หลายท่านอาจจะไม่เห็นเนาะ เพราะว่ากล้องไปบังจอทั้งหมดนะ ทีมผู้สื่อข่าวอาจจะลำบากนิดนึงเนาะ ก็คือจะผมต้องใช้จอ <laughs> สื่อสารด้วยนะ คือความซับซ้อนตรงนี้กว่าจะทำความเข้าใจได้ก็เหมือนโควิดเลยฮะ ก็พยายามที่จะชี้แจงให้ทุกท่าน ถ้าขอความกรุณาเอาเป็นว่าออกของปี 66 เนี่ยจบมา คือเรามีโควต้าปีละ 3,000 กว่า ไม่ใช่ว่าจบแล้วจบได้เลยนะครับ มีน้องๆที่ต้องไม่ได้ใช้เวลา 6 ปีจบนี่อีกหลายคนนะครับ แต่จบเฉลี่ยมาเอาปีเนี่ย 2,759 คนเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่รวมเอกชนแล้วก็จบจากต่างประเทศนะครับ เราต้องมาแบ่ง ต้องเอา N ใหญ่นี่มาลบกลบขลบงนะครับ ลบไป 87 อันแรกไปเป็นอาจารย์แพทย์ในพรีคลินิก ไปลบอาจารย์แพทย์โรงเรียนเปิดใหม่ ไปลบ คณะแพทย์ที่อยู่ในภูมิภาคอีก 6 แห่ง ลบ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 มาเหลืออยู่ 2 ส่วนครับ ก็คือส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกับกลาโหมมาแบ่งกันอีกนะครับ เพราะไม่ได้ของเราคนเดียวนะ เราก็แบ่งให้กลาโหมอีก เราขอไปในตัวสีม่วงๆข้างล่างเนี่ย 2,061 นะครับ แต่ได้มา 1,960 เราขอไปอย่างเงี้ยเฉลี่ยเราเคยมีการทำสูตร มีการทำวิจัยนะครับ ว่าปีหนึ่งควรจะได้ในกระทรวงสาธารณสุขเท่าไหร่ถึงจะพอ ตัวเลขอยู่ที่ 2,055 ทุกปีครับ แต่ได้มา 1,800 1,900 นะครับ บางปีก็ได้ 2,000 บ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับย้อนหลังไป 5 ปีสไลด์ถัดไปครับ ก็จะเห็นนะครับว่าประสบความสำเร็จได้ยากมากเลยนะครับ เพราะว่ามีผู้ต้องการมาได้รับการจัดสรรไปก่อนเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หลังสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ปี 61 นะครับ เราได้มา 2016 นะครับ ตอนแรกจัดสรรให้ได้ 1,994 นะครับ แล้วก็ได้รับจบช้าบ้างจบอะไรบ้างสะสมกันมาเนี่ยนะครับ บรรทัดสุดท้ายเนี่ยอยู่ข้างล่างแต่ละอันเนี่ยนะครับ ปี 62 ก็ได้ 2,044 มีปี 63 ได้ 2,000 เท่าไหร่ ก็ไม่ถึงอยู่ดี 2,039 หรือเปล่า ตัวเลข 39 ยังไม่ถึงนะฮะ 2021 นะครับ ปี 65 นี่จะดูหนักหน่อยนะฮะ ได้แค่ 1,850 นะครับ งั้นก็เป็นธรรมดาที่พอคนน้อยภาระงานไม่ได้น้อยลงนะครับ กลับเพิ่มขึ้นด้วยแล้วเจอโควิดเจออะไรขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเห็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาพวกเราทำงานกันแบบมากมาย เมื่อเช้านี้ท่านปลัดก็ยังบอกว่าอย่าลืมฝากขอบคุณข้าราชการ อันนี้ต้องรวมทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แพทย์อย่างเดียวที่ได้ช่วยกันทำงานอย่างหนักที่ว่านี้นะครับ ท่านก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้ แล้วเราก็ผ่านวิกฤตทั้งหลายมาได้ ถึงแม้จะจำนวนน้อยๆเนี่ย แต่พวกเราก็ช่วยกันเต็มที่ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่แพทย์อย่างเดียวพยาบาลเองนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกส่วนนะครับ ท่านก็จะได้เห็นข้อมูลชุดนี้นะครับ คราวนี้ไปดูว่าสไลด์ถัดไปก็จะบอกว่าจบ 6 ปีนะครับ ปีที่ 7 ก็คือปีแพทย์ใช้ทุนปี 1เนี่ยนะครับ เราเรียกว่าเป็น intern นะครับ แพทยสภากำหนดบอกว่าต้องให้มีการเพิ่มพูนทักษะอย่างน้อย 1 ปีนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เขาได้มีทักษะในการเจอเคสเจออะไรต่างๆ คำถามคือว่าเอาแล้ว 6 ปีไม่เพียงพอหรือเขามีการประเมินครับ สมัยผมเรียน extern แค่ 6 ปีจบมาปุ๊บลุยทำงานเลยครับ แต่ว่าประเมินกันในสักช่วงถ้าจำไม่ผิด 3 ปี 36 37 38 อะไรทำนองนี้นะครับ บอกว่าไม่ได้ละนะครับ ก็จะต้องมีการเพิ่มพูนทักษะแล้ว เพราะว่าทักษะที่ได้มาจากการเรียน 6 ปียังไม่เพียงพอ ก็เป็นเหตุของการมีปี 7 เป็นปี intern อยู่ที่ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ก็คือต้องทำหน้าที่สอนด้วยนะครับ เพิ่มเติมไปอีก 1 ปี ปี 7 นี่แหละครับที่ทำให้น้องๆมาอยู่ที่เรานะครับ ก็ในความคาดหวังของน้องๆที่แพทยสภาส่งมาก็คือเป็นการเพิ่มพูนทักษะ แต่ในความคาดหวังของกระทรวงสาธารณสุขแต่ก่อนหน้านี้คือมาทำงานเลย คราวนี้มันต้องมาผสมกันว่าเราต้องทำงานด้วยสอนไปด้วยทั้งหลายก็เลยจะเกิด 2-3 หน้าที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ กระทรวงครับจำนวนที่ น้องๆเข้ามาทำงาน เรารู้ว่าภาระงาน ที่เป็น UC พูดง่ายๆนะครับ มีวิสิตที่เราก็จัดแตกต่างจากต่างประเทศนะครับ เราไม่มีนัดก็เข้ามาได้ เราให้การบริการทั่วถึงและเข้าถึงได้ตลอด ซึ่งก็เป็นนโยบายซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็รับมาตลอด ก็ทำให้เกิด workload นี้ก็แน่นอนครับ ก็ต้องพึ่งแรงงานของพวกเรานะครับ ที่มีอยู่ประมาณ 20,000 คนทั่วประเทศเนี่ยนะครับ รับผิดชอบประมาณสัก 75% อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า ก่อนวันที่ 30 พฤศจิกายนเนี่ย ก่อนวันที่ 15 ถึง 30 เนี่ยเราไปประเมินมานะครับ ซ้ายมือเนี่ยนะครับ มีน้องๆที่ต้องทำงานเกินกว่า 64 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยถึง 9 แห่ง ในทั้งหมดจำนวนทั้งหมด 117 แห่ง นะครับ 4 แห่งที่มากกว่า 59 ชั่วโมง 11 แห่งที่มากกว่า 52 ชั่วโมง 18 แห่ง อันนี้เราไปเอาตัวเลขมานะครับ จากการลงสำรวจ 18 แห่งมากกว่า 46 ชั่วโมง แล้วก็ 23 แห่งมากกว่า 40 ชั่วโมง นะครับ สิ่งที่มาตรฐานโลกก็บอกว่าต้องต่ำกว่า 40 ชั่วโมง นะครับ ก็มีตัวเลขที่เป็นมาตรฐานก็คือออกมาจากทางประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ซึ่งเขามีจำนวนแพทย์เป็นแสนคนนะครับ มากกว่าเรามากมายนั้นเราพยายามทำฮะ แต่ว่าก็ คงต้องเติมแพทย์เข้าไป เติมการเรียนเข้าไปให้ได้มากกว่านี้ ตอนนี้เราทำได้ประมาณนี้ ตอนนั้น ก็มีตัวเลขที่เราพยายามลดลงให้ได้นะครับ 9 ลงมาก็เหลือ 4 4 ก็ลดลง ยังลดไม่ได้นะครับ ก็ยังคงสีส้มเนี่ยนะครับ สีชมพู จาก 11 ก็ลดลงได้ 4 แห่งเท่าเดิมอยู่ 3 แห่งนะครับ แล้วก็ ตัวเลขตามนี้นะครับ ก็พยายามทำให้ดีขึ้น แล้วเราก็มีแผน 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน อันนี้ก็พยายามเรารับรู้กันอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอก ถ้าต้นน้ำมันน้อยก็ น้ำมันไหลมาน้อย มันก็ยังต้องแห้งแล้งกันอยู่นะครับ อันนี้เราเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะต้องสื่อสารกันไป ก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนช่วยกันนะครับ ถัดไปครับ ครับ พอทำงานครบ 1 ปี น้องก็ได้ใบก็เรียกอะไร เพิ่มพูนทักษะนะครับ มีสิทธิ์ที่ก็ แพทยสภา ให้โอกาสคือคุณไปลาเรียนได้ ใบนี้เป็นใบเบิกทาง พอเพิ่มพูนทักษะครบ1ปีปุ๊บ น้องสามารถไปลาเรียนได้ ก็ออกจากระบบการ บริการประชาชนของกระทรวงสาธารณสุขไปปีละประมาณ 4,000 คนเนี่ยนะครับ 24,000 หายไป 4,000 ก็จะเหลืออยู่ 2,228 เอาปี 65 มาให้ดูเนี่ยครับ กราฟตัวที่ผมวงไว้สีเขียวเนี่ยนะครับ คือน้องไปเรียนต่อเฉพาะทางนะครับ พูดง่ายๆเราก็จะหายกำลังคนไปอีกนะครับ ก็แต่จำเป็นว่าน้องๆก็ต้องมีอนาคต กระทรวงสาธารณสุขเราก็มีความต้องการที่จะต้องได้แพทย์เฉพาะทาง ก็ต่างคนต่างก็ต้องนั้นไปก็ต้องอดทนกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวเลขเหล่านี้ก็เป็นตัวเลขที่ทำให้การผลิตแพทย์ของเรา เรียน 6 ปีต่อปี 7 แล้วไปเรียนต่ออีก 3 ปีเป็น 10 ปีนะครับ ถึงจะได้เฉพาะทางขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราใช้ investment ในเรื่องของ timing เวลาแล้วก็อะไรต่างๆ เยอะพอสมควร แต่เราก็ประคับประคองกันมาตลอดนะครับ ถัดไปครับ มาดูเรื่องข้อมูลการลาออก นะครับ ตัดมา 10 ปีให้ดูนะครับ ว่าลาออกกันเยอะไหมนะครับ แพทย์บรรจุรวม 10 ปี ปี 56 ถึง 65 เนี่ยนะครับ เราทำได้ 19,355 คน เราเจาะไปที่ว่าปีแรกเลยลาออกเลยกี่คนนะครับ 10 ปีลาออกไป 226 คน ก็ถือว่าน้อยนะครับ น้อยเพราะอะไรครับ เพราะเขาต้องอยู่ให้ครบตามแพทยสภากำหนด เขาถึงจะไปสอบ ไปเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางได้ พัฒนาซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆ อย่างที่บอกว่าจำนวน แพทย์นะครับ ซึ่ง มีอยู่แค่ 20,000 คนกับภาระงานที่มีจำนวนมาก ตรงนี้ก็จะต้อง เติมนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแผนของการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อมาเติมในระบบของเรา และตำแหน่งของแพทย์ ซึ่งตอนนี้เราเพิ่งปรับกรอบอัตรากำลังใหม่ ที่จะประกาศใช้ปี 65 ถึง 69 เราติดโควิดครับ จริงๆแล้วควรจะประกาศใช้ตั้งแต่ปีที่แล้ว 65 แล้วเพิ่งมาเสร็จปี 66 เนี่ยครับ เราวางกรอบของแพทย์เอาไว้อยู่ที่ 35,000 คนในปี 69 นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่ากรอบปัจจุบันที่มีอยู่ 24,000 เนี่ย ประมาณสัก 11,000 คน ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอความกรุณาถ้าผู้บริหาร ทั้งของ ส่วนต่างๆที่จะเข้ามาที่เกี่ยวข้องเอางี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เรา ใช้ นักวิชาการใช้ผู้บริหารใช้ทั้งหลายคิดมาวิเคราะห์มาแล้วต้อง 35,000 ในปี 69 นี้ให้ได้ เพื่อที่เราจะได้ รองรับภาระงาน จริงๆแล้วถ้า 35,000 ในตอนนี้เนี่ยก็ยังอย่างที่บอก 1 ต่อพันก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า สไลด์ถัดไปนะครับ เนี่ย
อาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดไหม
เพิ่มค่าตอบแทน
แพทย์ที่ทำงานหนักค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเหตุผลของแพทย์ที่ทยอยลาออกตอนนี้ก็คือเขาสะท้อนมาว่าค่าตอบแทนที่ ไม่เพียงพอ
คือจริงๆแล้วเราเคยสำรวจมาว่า แพทย์ต้องการอะไรนะครับค่าตอบแทนจะมาอยู่หลังๆเลยนะครับ เราต้องการ work life balance นะครับต้องการลดภาระงานซึ่งเราก็พยายามตรงนั้นให้ได้มากๆแต่อย่างที่บอกพอท่านดูโจทย์แค่หมอกระทรวงสาธารณสุข 20,000 คนเนี่ยนะครับกับแบบภาระ 40 กว่าล้านเราพยายามจริงๆครับ อย่างที่บอกว่าจะไปลดตรงนั้นก็ต้องลดการบริการซึ่งเราไม่อยากทำจริงๆเลยนะครับ ก็จะไปเพิ่มไหมเราก็ไปเพิ่มให้อยู่นะครับก็อย่างที่บอกไปกี้ไล่เรียงมาท่านปลัดมาปุ๊บเนี่ยให้ผมไปทำตรงนี้เลย ก็ได้ความกรุณาจากทางกระทรวงการคลังอย่างที่บอกนะมาก็เติมให้แต่อย่างที่บอกว่าภาครัฐ เรามีสตังค์เราก็เพิ่มเองไม่ได้นะครับต้องไปขอดูซิลลิ่งกระทรวงการคลังก็คุมตัวเลขต่างๆเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับ ก็ จะไปเท่าเอกชนก็ไม่ได้อยู่แล้วเอกชนเพราะมันจะมีความเปรียบเทียบกันอยู่ดีนะครับ ก็ทำกันอยู่ฮะในหลายทิศทางแล้วยังมีมอบอำนาจไป ถึงแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับว่าสมมุติว่าส่วนกลางเราเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่5อะไร 8% เท่าไหร่ทำไมผมจำไม่ได้ ในส่วนภูมิภาคสามารถปรับได้เป็น2เท่า นะครับ แล้วก็ท่านผู้ตรวจก็เพิ่มขึ้นได้เป็น3เท่าถ้าเกินกว่านั้นก็เป็นอำนาจท่าน1เท่า2เท่าแล้วก็มาถึงกระทรวงสาธารณสุขเราซึ่งก็ทำลำดับขั้นไปเพราะว่าแต่ละ จังหวัด แต่ละภูมิภาคก็จะมี ก็เรียกอะไรการเจริญเติบโตทางด้าน เศรษฐกิจแตกต่างกันไปอยู่ทางภาคตะวันออกอย่างเงี้ยฮะโอ้โหแย่งกันไปอยู่เอกชนใช่ไหมฮะแล้วน้องเราอยู่ตรงนี้ ห่างเงินเดือนห่างมากเขาก็ขอเป็น2เท่าขึ้นมาเราต้องให้ไป อันนี้เราทำอยู่ครับแต่ว่า ก็ต้องหลายกระบวนการร่วมกันถึงจะได้
คุณหมอฮะที่ผ่านมาในการขอขยายกรอบอัตรากำลังจากกพเนี่ยย้อนไป10ปีสาธารณสุขเคยขอไปกี่ครั้งและได้กี่ครั้งได้จำนวนเท่าไหร่ฮะแล้วต้องใช้เวลานานแค่ไหนฮะในการขออนุมัติต่อครั้งที่จะได้อัตรากำลังที่เพิ่มขึ้น
ถ้าถามเยอะๆเดี๋ยวต้องให้ผบค10 ปีผมอยู่ไม่ถึง
แย้งกันไหมฮะ
ตรงกันครับเราก็ยังดูว่ายังขาดอยู่นะครับแล้วเราก็ต้องเติมเต็มอย่างที่บอกว่า จะเติมจากไหนก็ต้องผลิตเพิ่มไม่ทันใช่ไหมฮะ ต้องผลิตให้ได้มากขึ้นแล้วก็ต่อเนื่อง กับนี้เราก็ทำกันมาเป็น10 ปีตั้งแต่ปี 70 เนี่ยนะครับก็ยังต้องขอให้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ
ถ้าณวันนี้ยังมีคุณหมออยากจะลาออกอีก จะบอกอะไรกับน้องๆเหล่านั้นหรือคุณหมอเหล่านั้นว่าให้เชื่อมั่นยึดมั่นหรือว่าเราจะมีทางออกร่วมกันอย่างไรฮะคุณหมอถ้าณเวลานี้มีคนกำลังตัดสินใจว่าจะออก
ก็ ผมว่าตรงนี้เป็นหลายคนคงจะมี เหตุผลในการลาออกแตกต่างกันไปนะครับ เรามีการคุยกันว่าผู้บริหารทุกท่านเนี่ย ต้องใช้หลักการคือ exit interview ก่อนไหมนะครับ น้องๆที่เข้ามาอย่างที่บอกว่ามีเมื่อกี้จะเห็นนะครับเป็นกลุ่มที่กสพทที่สอบเอนทรานซ์เข้าไปบางทีก็อาจจะ ไม่อยากเป็นแพทย์ไม่อยากเป็นอะไรก็คือมันมีเหตุผลหลากหลายเหตุผลนะครับ ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่เหมาะที่จะเป็นแพทย์เขาอยากจะไปทำด้านอื่นเขาก็ต้องยืนยันตามเขานะครับ หรือว่าแต่ถ้าเขามีเหตุผลว่าเป็นเรื่องของ อะไรอะเรื่องการสวัสดิการเรื่องอะไรทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้บริหารเราควรจะได้รับทราบแล้วก็แก้ไขได้อย่างน้อยก็ดึงกลับเข้ามา เรื่องพวกนี้ก็ต้อง tailor-made ของแต่ละคนไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มอบให้ท่านผู้ตรวจท่านนายแพทย์สจท่านผอ.โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับไปช่วยกันดูแลน้องๆเป็นรายคนกันไปเลย แล้วก็ แต่ยังไงก็ตามแต่อย่างที่บอกว่าคงเหมือนภาคเอกชนนะครับจะเข้าจะออกเราจะไปบังคับทั้งหลายถ้าตามกฎหมายแล้วเขามี เรายังเปิดไว้นะครับว่าเขาสามารถที่จะออกได้ทั้งหลายเนี่ยเราก็จะ จำกัดสิทธิ์ไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสื่อสารเข้าไปอย่างที่ว่าเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน สิ่งที่พวกเราทำกันอยู่ก็คือทำให้กับพี่น้องประชาชนที่มาพึ่ง แพทย์ที่มีความรู้และพวกนี้ ก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้แหละครับต้องฝากสื่อมวลชนด้วยครับ
คุณหมอฮะอะไรจะเป็นหลักประกันและเป็นสิ่งที่จับต้องได้กับคนที่กำลังตัดสินใจหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มเรียนปีหนึ่งมาเป็นนักศึกษาแพทย์ว่าในอนาคตเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันจะหมดไปอะไรจะเป็นตัวแรกเลยฮะว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากแถลงวันนี้ในเวลาที่เร็วที่สุด
เป็นโจทย์ยากเหมือนกันนะครับจะตั้งโจทย์นี้ขึ้นมาคำว่าหลักประกันอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับผมเอาสรุปเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับเพราะว่าปัญหาตรงนี้ก็ไม่ได้เพิ่งเกิดมา ในปีปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นว่าเราวางแผนกันมา การผลิตแพทย์เพิ่มมาเป็น10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นก็สะสมกันมาสะสมมาเรื่อยๆนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ปริมาณของการ รับบริการเนี่ยมันเพิ่มเยอะขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็เจอโควิดเจอนู่นนี่นั่นจริงๆซึ่งมันก็ ต้องบอกว่ามันหนักจริงๆอย่างที่ว่า ก็ถ้าในภาคของสื่อมวลชนกับภาคประชาชนทั้งหลายได้รับทราบข้อมูล ก็ขอบคุณที่เห็นใจกับ ทีมของแพทย์กับอย่าเรียกแพทย์เลย ในบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขพวกเราก็ทำกันเต็มที่
บอกว่าบริการการ
ก็เป็นโจทย์ยากของประเทศทีเดียวเชียวนะครับเพราะว่า ก็ คือ พอเขาหมดใช้ทุน3 ปีเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะไปอยู่ที่ตรงไหนก็ได้นะครับนั้นตรงนี้ชุมชนเมืองแรงดึงดูดก็สูงแล้วก็อะไรต่างๆก็มากแล้วก็ค่าตอบแทนก็สูงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นกลไกทาง ตามการตลาดตาม กำลังคนด้วยเหมือนกันทำไมถึงจะต้องผลิตหมอให้ได้เป็นแสนๆคนล่ะ ผมว่าในต่างประเทศเขาก็ต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าก็มากระจุกตัวอยู่อย่างนี้นะครับงั้นก็ต้องมีบางส่วนถ้ามีจำนวนมากขึ้นมาแล้วก็พื้นที่ที่ห่างไกลก็จะได้รับการดูแลก็จะมีหมอกลุ่มนึงก็ไปหากินอยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวอาจารย์
หนูขออีกอัน
พรนิดหนึ่ง
ง่ายๆเลยไหมคะได้ง่ายๆได้เลยไหมคะอาจารย์กระทรวงออกประกาศหรือแพทยสภาออกประกาศ
แต่ละแห่งก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาที่จะเป็น paperless นะคะก็จะมีบางที่ บางที่ก็ paperless กันได้ทั้งโรงพยาบาลนะคะบางที่ก็จะเป็นการ ทำได้เฉพาะบางส่วนนะคะแต่ว่าเข้าใจว่าในรายละเอียดของเวชระเบียนเนี่ยมันเยอะจริงๆนะคะมันเยอะจริงๆเพราะฉะนั้น ในคนที่ไม่คุ้นกับระบบหรือว่ามีคนไข้ค่อนข้างเยอะเนี่ย น้องๆที่จบมาใหม่ก็จะต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นนะคะก็เข้าใจว่า ก็จะมีน้องบางคนที่จะช่วงแรกๆนะอาจารย์เพราะที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาก็จะบ่นนิดนึงว่า ทำไมเยอะทำอะไรไม่ทันนะคะแต่ว่า คิดว่าเขาก็จะมีการพัฒนาการแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น
หมายความว่าในอนาคต
งานเอกสารเนี่ย ในส่วนของเวชระเบียนเนี่ยมีความสำคัญ สำหรับการเก็บข้อมูลแพทย์นะคะการไป ในเชิงของการเคลมด้วยนะอาจารย์ การเคลมเงินในของหลักประกันสุขภาพอะไรต่างๆนะคะก็อันนี้มีความสำคัญนะคะ
ครับ
แต่ movement ก็จะทำให้น้องทำงานในเชิงเอกสารน้อยลงนะอาจารย์
เป็น ครับ
คุณหมอครับอยากถามคุณผอผลิตแพทย์เนี่ยถามคุณหมออีกสักครั้งหนึ่งครับว่าในอนาคตอันเร่งด่วนเนี่ยเราจะผลิตแพทย์ขึ้นมาให้ได้มากเท่าไหร่เพื่อชะลอปัญหาแพทย์ลาออกแล้วก็แบ่งเบาแพทย์ที่ทำงานเยอะๆให้ทำงานน้อยลงคุณหมอช่วยตอบหน่อยฮะอยากฟังทัศนะคุณหมอครับ
คือ ในภาพอย่างที่ท่านรอง เรียนให้ฟังนะคะก็คือการผลิตศักยภาพการผลิตของแพทย์ทั้งประเทศตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณ 3,000 กว่าคนนะคะ ก็ในส่วนที่ กระทรวงผลิตเองเนี่ย แล้วก็อยู่ในความดูแลของกระทรวงในช่วงของปี 456 ซึ่งไปฝึกตามที่ต่างๆนี่ก็ประมาณ 1,000 คน ที่เหลือก็จะเป็นน้องๆที่ฝึก เรียนที่อยู่ในคณะแพทย์ต่างๆทั้งของรัฐของเอกชนนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมก็ 3,000 กว่าคน ผลิตเท่าไหร่ให้พอนะคะขอเป็นตอบในภาพของกระทรวงนะคะกระทรวงนี้ก็คือมี projection ไว้ว่าก็เพื่อที่จะ maintain ระบบให้ได้ก็คือ 2,000 กว่าคนนะคะเพราะฉะนั้นการผลิต เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเอาคนเข้ามาสู่ระบบเพื่อ maintain ระบบให้ระบบเดินไปได้เนี่ยก็คืออยู่ที่ 2,000 กว่าคน นะคะ งั้น ในส่วนที่บอกว่าเราผลิตเราของกระทรวงเองก็ผลิตเองเพื่อที่จะส่วนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้คุ้นเคยกับระบบนะคะ รู้บริบทแล้วก็อย่างที่มี study ที่โชว์มาก็คือเราก็ สำหรับเด็กที่เป็นโครงการของกระทรวงก็จะอยู่กับ พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะว่าเพราะว่าน้องๆเนี่ยคือเรา recruit เด็กเข้ามาเรียนจาก ภูมิลำเนาของเด็กเองนะคะ